ใส่จิกกุ้งหรือว่าจิโป่งนี่แหละครับ ลงไปแล้ว ลวก เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแฮมแล้วครับผมนะนี่ก็จิกกุ้งเริ่มออกกันแล้ว วันนี้นี่ได้จิกกุ้งมาแฮมแล้วครับผม วันนี้จะทำเป็นจิกกุ้ง ลาบครับ ลาบจิกกุ้งนะครับผม มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ ครับเครื่องปรุงก็เช่นเคยครับผมจะมีชูรสพริกป่นเกลือน้ำปลาพริกลาบนะครับ ตามด้วยนี่นี่ขาดไม่ได้นะครับ ข้าวคั่ว แล้วก็ตะไคร้ อันนี้ขิงขมิ้นอ่อนค่ะใบเตยนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่มะนาว มะแตง แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็ ผักไผ่แล้วก็สะระเนนะครับโอ้สะระเนก็ไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้นี่นี่สะระเนเรื่องชาวบ้าน อันนี้เป็นยอด ภาษาราชานจะเรียกว่าอย่างเหรอ ยอดไม้สเปรย์นะครับกินได้นะครับ อันนี้ก็เผือผัดนะครับผมกินกับลาบอร่อยมากครับคุณผู้ชม ขั้นตอนแรกเลยมาเตรียมเครื่องต้มน้ำร้อนก่อนนะครับลวกจิกุ่งก่อนแล้วครับตะไคร้นะครับผม นี่ด้วยขิงนะครับ ขมิ้นอ่อน แล้วก็ข่านะครับ จะต้มลวกจิกุ่ง ใบเตยนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยววางหม้อก่อนนะครับวางหม้อลงแล้ว เอาแล้วเอานี่ใส่น้ำลงไป ใบเตยตะไคร้ ข่า ขมิ้นนะครับ ปิดฝาไว้ประมาณห้านาที เตรียมเครื่องรอแล้วนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับ นี่ต้นหอมผักชีนะครับ เอาละ ตามด้วยไผ่นะครับไผ่ สะระเนภาษาราชันเรียกว่าหอมด่วนนะครับ โอ้หอมสวยมาก เอาละครับประมาณนี้เลยครับไปลูกกันนะครับว่าน้ำเดือดหรือยัง เอาละครับผ่านไปแล้วห้านาทีมาลูกกันนะครับว่าน้ำเดือดหรือยังหนึ่งสองสามโอ้เดือดแล้วเดือดแล้วครับคุณผู้ชม ใส่จิกกุ้งหรือว่าจิโป่งนี่แหละครับลงไปแล้ว ลวกก่อนนะครับ ลวกประมาณ ห้านาทีก็ได้แล้วนะครับ ผ่านไปแล้วห้านาทีมาลูกกันนะครับว่าสุกหรือยังหนึ่งสองสามเออสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว เอาขึ้น สุก ลาบจิกกุ้งนะครับวันนี้ โอเคประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะนะครับ ต่อไปจะเป็นการลาบจิกกุ้งแล้วครับผม ภาษาไทยเรียกว่าอะไรจิปุ่งนะ ภาษาราชานก็จักไข่หน้า <laughs> สับให้ละเอียดนะครับ ไข่ใส่แล้วนะครับ ไข่อ่อนนิดหน่อยนะครับ สับรวมกันเลยครับ จะมีกลิ่นหอมของตะไคร้นะครับ เอาละ มันนี่แหละครับผม ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ต้องใส่เยอะชูรสครับผมตามด้วยพริก แล้วก็พริกลาบครับ ครับนี่ ใส่หมดเลยครับ นี่ครับไม่ได้ครับข้าวคั่ว โคราชานคั่วคนเดียวนะครับมันจะมีกลิ่นหอมถ้าเราอยากทำคนเดียวครับหอมมากเลยครับคุณผู้ชม คนนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลานะครับ ใส่น้ำต้มนิดหน่อยนะครับเอาน้ำต้มมาใส่นะครับจะได้อร่อย จะมีกลิ่นหอมของใบเตยนะครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับ เนี่ยดูนะครับสูตรนี้นะครับอร่อยมาก นี่ครับโอ้ประมาณนี้แหละครับนี่ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ ลืมใส่มะนาวนะครับ มีกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ ลืมไปเมื่อกี้ เอาละประมาณนี้เลยครับผม ลาบจิกกุ้งสูตรครัวรัชชานะครับ เอาละครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับลาบจิกกุ้งสูตรครัวรัชชานะครับขออนุญาตใช้มือนะครับผม เหมาะอีลำเนือคุณผู้ชม มันมี กลิ่นหอมของข้าวคั่วนะครับแล้วก็ น้ำใบเตยที่เราต้มจิกุ่งนะครับเรามาใส่ยำมันใส่ลาบมันนี่ มีกลิ่นหอม แล้วก็หวานจิกุ่งด้วยนะครับอ้าวเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมอร่อยมากครับมาครับมาครับกินด้วยกันครับผม อยากเข้าละ มาครับ นี่ยอดเพอผัดนะครับ หลอกมันเรียกคนละฉันเคยทำไปละถ้าหลอกก็อร่อยนะครับ มาไปครับพวก เมืองไทยเลยสาอยู่เมืองไทยสามารถกินข้าวจ้ำกันค่ะซาเจ้าไข่หน้าบ่มันน่ะ บาดเจ็บจ้ะไม่ตัวขนาด คลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ